สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมทอมมี่ในรายการ Tommy Talk นะฮะ ห่างหายกันไปนานนะครับเกือบเกือบสองเกือบเกือบสองเดือนนะครับก็วันนี้กลับมานะครับทอมมี่คนเดิมเพิ่มเติมคือน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นอีกเจ็ดกิโลนะครับโอ้โห โหดมากนะฮะหน้าตานี่แบบอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ หลังจากที่ตัวของ Sony นะครับ ZV-1 นะฮะออกมานะครับต่อม ความต้องการก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังใช้ กล้องตัวไหนในการ Vlog อยู่นะครับ วันนี้เป็น Vlog แบบบ้านๆนะฮะ Vlog คือ Vlog รอบๆบ้านนะครับเดินรอบๆบ้านนี่แหละฮะ ก็ จริงๆตอนนี้นะครับ ZV-1 ออกมานะฮะแล้วก็ผมเนี่ยก็เป็นคนที่โดนสื่อชักนำได้ง่ายนะครับดูโฆษณาดู YouTube เยอะๆเนี่ยรีวิวอะไรแบบนี้นะฮะก็จะมีความรู้สึกคล้อยตามแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเสียเงินนะเสียเงินแต่ว่าครั้งนี้ต่างออกไปนะครับเพราะว่าจากสภาวะโควิด สิบเก้า นะฮะก็เลยทำให้ กระเป๋าตังค์ค่อนข้างที่จะแฟบนะครับก็เลยทำให้เป็นที่มาของก็คงจะไม่ได้ซื้อมาลองใช้นะฮะ ก็เลยมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ย อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะครับตัวไหนบ้างที่มันสามารถที่จะเอามาทำ Vlog ได้นะครับจริงๆเนี่ยกล้องทุกตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำ Vlog ได้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ โทรศัพท์อะไรแบบนี้มันก็ทำ Vlog ได้นะครับแต่ว่า เราต้องการความที่จะมาทำมาเป็นคอนเทนต์นะฮะออกมาใน YouTube ก็เลยคิดว่าโอเคเรามี gimbal นะครับตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของ G6Max นะฮะ G6Max Feiyun G หก Max นะครับกับตัวของ Sony เอ หกพันสี่ นะครับแล้วก็ใช้ไมโครโฟนของ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับก็เลยลองเอามาติดตั้งรวมกันเป็นชิ้นเดียวนะครับแล้วก็ออกมาเป็นตัวแบบที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่นี่แหละครับคือ gimbal ตัวนี้นะฮะหน้าตา เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อยู่บน gimbal นะครับน้ำหนักรวมเนี่ยไม่ถึงสองกิโลนะฮะถือก็สะดวกอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดพูดถึงนะครับตัว ขาช่วยตั้งเนี่ยตัวเนี้ย นะเขาเรียกอะไร ตัวช่วยให้มันตั้งได้นะครับถ้าเกิดเราออกมันก็จะเหลือเล็กๆแค่นี้เองนะฮะ ไม่ใหญ่นะครับแบบนี้เล็กนิดเดียวนะครับ พกพาง่ายนะครับโอเคว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบพกพาได้สะดวกเท่ากับตัวของ ZV-1 นะครับแต่ว่าพูดถึงการใช้งานพูดถึงภาพที่ได้เนี่ยมันก็ดีกว่าเยอะนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าตัวที่ติดตั้งอยู่บน Gimbal G6Max เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะตัวนี้นะครับก็จะมีตัวของ Sony เอ หกพันสี่ นะครับแล้วก็ใช้กับเลนส์ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ นะฮะซึ่งก็ปกติสองตัวนี้รวมกันน้ำหนักก็พอสมควรนะครับแล้วก็ไซส์มันเนี่ยก็ balance ค่อนข้างที่จะยากอยู่แล้วนะฮะ ผมมีเพิ่มนะครับตัวของไมโครโฟน บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน ตัวนี้นะครับ เพิ่มเข้ามาด้วยแล้วก็ ติดไมโครโฟนกับตัวของ เอ หกพันสี่ ด้วย L plate นะมี L plate ด้วย น้ำหนักรวมทั้งหมดนะครับ ตัวข้างบนเนี้ย ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับ หนึ่งจุดสอง กิโลอ๋อลืมไปนะครับ มีตัวของ เอ็น ดี filter ด้วยนะฮะ เอ็น ดี filter ตัวนี้ก็ประมาณสัก หกสิบสอง กรัมนะครับ รวมๆทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลนะฮะ ตัวของ G6Max เนี่ยมันอยู่ประมาณที่ หกร้อยหกสิบห้า กรัมนะครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ยไม่ถึง สอง กิโล นะครับ ก็เป็น solution ที่ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาทำเป็นรีวิวนะครับ จากของที่มีอยู่แล้วนะฮะ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวเลือกนะครับ เป็นแนวทาง zv-1 คงจะเจอกันอีกนานเลยนะครับ ก็ไม่ไม่รู้ว่าจะจะได้ได้ใช้หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ยิ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะได้ไปเที่ยวกันอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ zv-1 ไม่ได้ใช้ก็ยังไม่เป็นไร อันนี้ก็คือสิ่งที่ มีอยู่แล้วนะครับที่บ้านนะครับ แล้วก็ลองเอามาทำเป็น vlog ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่เสียเงินนะครับ ไม่เสียเงินเพิ่มนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้สนุกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเอาจริงๆนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า ได้ใช้จริงๆนะครับ ในสถานการณ์ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ย บางทีเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้เอาไปเดิน vlog อะไรแบบนี้นะฮะ เพราะว่า ด้วยขนาดจริงๆแล้วถึงมันจะอันเล็กเนี่ยผมยังไม่ค่อยจะกล้าเท่าไหร่เลยนะ เวลาไปเที่ยวจริงๆ หรือว่าไปในที่ที่มีผู้คนเยอะๆในที่สาธารณะอะไรแบบนี้นะ เพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของ vlog กันเล่นๆนะครับ vlog กันเล่นๆอยู่ในบ้านแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมีโอกาสได้ใช้ก็ไม่รู้ว่าจะกล้าใช้หรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถามมาเรื่องของการ balance ตัวของ Sigma สิบหก เอฟ หนึ่งจุดสี่ กับตัวของไม่ว่าจะเป็น เอ หกพันสาม หรือว่า เอ หกพันสี่ หรือว่าจะเป็น เอ หกพันหก นะครับ เอ หกพันห้า เนี่ยบน gimbal ตัวของ G6Max นะครับว่า balance ยังไงนะครับ คือสำหรับการ balance เนี่ยนะฮะจริงๆแล้ว มัน มันไม่ได้ balance ได้ตามที่ใน YouTube สอนนะครับ หรือว่าในที่เว็บไซต์ของ Feiyun Tech เขาสอนนะครับ ผมใช้ลักษณะของการ balance เท่าที่ balance ได้นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของ balance แบบไม่ balance นั่นแหละนะครับ คือมันเราเอาเท่าที่มันทำได้นะครับ เสร็จแล้วทีเนี้ยเราก็มาดูว่าตัวของแกนต่างๆเนี่ยนะครับ มันจะมีเสียง มีเสียงสัญญาณว่ามันโหลดไปหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรา balance แย่มากๆเลยเนี่ย แต่ละขาเนี่ยมันจะมีเสียงดังแก๊กๆนะครับ อันนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะฮะ อันนี้ผมก็เลยเอามาแนะนำเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะ แต่ตัวเนี้ยมันไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ความร้อนเนี่ยก็ไม่ขึ้นด้วย นั่นหมายความว่าก็มันสามารถที่จะ balance อยู่อยู่ได้อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะผมมีความรู้สึกว่าแบตเตอรี่มันเนี่ยจะ ลดไวนะครับลดไวจากเดิม ถ้าเกิดเราใส่เลนส์ตัวเล็กๆ หรือว่า balance แบบถูกต้องเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่นานกว่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ขาดอีกไม่กี่คนก็จะครบ หนึ่งพัน แล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ